I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมน่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องแนวทางสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาในเกมโจรสาวของค่าย PG นะครับผมคุณผู้ชม วันนี้เรามากับทุนดื้อบืดบาทนะครับผมเปลี่ยน500 บาทกันไปเลยคุณผู้ชมประเดิมกันไปก่อนที่30หมุนนะครับจะบวกหรือจะลบมาลุ้นกันเลยครับผม มาในเกมนะคุณผู้ชม รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะคุณผู้ชมนะ กับจานชายเจ้าเก่าเจ้าเดิมยังไงคุณผู้ชมโอ้ยนี่ไง625 บาทไปแล้วแล้วต่อไหม อย่างสุดจนสาวเปิดได้ดีเปิดได้ดีลูกรัก ยังไงครับ จังหวะนี้โอ้ไม่ลั่นคุณผู้ชมไม่มีตัวไปต่อนะ แต่วายมาอย่างดีเลยว่ะแถวกลางอ่ะสวยๆไปเค 1,500 บาทครับผม ทุน 10,000 บาทกับเบ็ดขั้นสุดจะเป็นยังไงวันนี้ นี่ไงล่ะ675 บาทแล้วยังไงต่อไหมต่อด้วยกระเป๋าเงินยังไงขโมยกระเป๋าเคมาเคมาสวยๆแล้วมีวายสวยๆที่ A คุณผู้ชม scatter จะเข้าหรือเปล่าลูกรัก เข้าหรือไม่ ยังไงเข้าหรือเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บมีวายโอ้โหไม่มีตัวไปต่อนะคุณผู้ชมแต่มันก็ยังสุดอยู่ดีว่ะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม นะคุณผู้ชมนะ ใครอยากให้แอดเล่นเกมไหนของค่ายไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเลยที่เต็มหน้าไป1ดอก775 บาทเอาเรื่องสุดๆแล้วยังไงปั๊บ โอ้โหไม่มีตัวไปต่อแต่วายมาอย่างดีคุณผู้ชมดูดิ Q มาแล้วลูกรัก ขอเจ2แถวแรกไปอุ้ยยังมี Q อยู่กับกระเป๋าไป1ดอกแล้วยังไง นี่ไงมี Q ต่อแล้วเคไหมมีเคเปล่าเท่านั้นแหละยังมีวายคุณผู้ชมเอาเรื่องกระเบื้องแตกสุดๆแล้วยังมี Q ต่อเอ้ยสุดจริง สุดจริงมีเคด้วยคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะ 3,100 ไปแล้วยังไงต่ออีกแล้ว เฮ้ยโคตรสุดคุณผู้ชมไอ้ยาวๆไปลูกยาวๆได้เล่นได้เล่นวันนี้ได้เล่นคุณผู้ชมมาดิมาดิ มาดิ โอ้โหสุดเกิน ลั่นไปที่ 16,000 บาทครับผม สุดจริง นี่ไงล่ะ450 บาทแล้วต่อด้วย เต็มหน้าไป1ดอก scatter จะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละขอให้มาเถอะว่ะ โอ้ยยังได้ลุ้นอยู่ ยังไงยังไง ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยโอ้ยังลั่นคุณผู้ชมยังลั่นยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ save แถวแรก save แถวแรกปุ้น save หน่อยแถวแรกลูกรักโอ้ scatter มาคุณผู้ชม รู้เรื่องแต่ลั่นไปก่อนที่ 1,250 บาทครับผมลั่นไปอีกที่ 1,000 บาทยังลั่นต่อไหมยังลั่นอยู่ที่375 บาทเอาอีกลูกรัก หวานหวานครับวันนี้สุดจัดประหลัดบอก10หมุนคุณภาพหรือเปล่าหรือยังไง ปั๊บเอาดิแล้วคูณไม่ขึ้นเลยแล้วพวกเล่นไม่ลั่นเลยคุณผู้ชมข้างใน มันเงียบจังอะ ลั่นมาแล้ว210โอ้จะต่อหน่อยก็ไม่ได้ คิวมาสวยๆคูณ2ไปที่300บาทแล้วโอ้ นี่ เอแถวแรกเอแถวแรก โอ้เป็นเจเฉยคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่ข้างนอกมันสุดอยู่แล้วดิ ข้างในก็ช่างมัน โอ้โห ว้าวสะบัดเลยคุณผู้ชมข้างในแต่ไม่เป็นไรนะครับลั่นมา925บาทก็ยังถือว่าบวกอยู่ ทำเป็นเล่นไป 30,000แล้วดิ ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม ปั๊บ อีก4หมุนป่ะ สุดหรือเปล่า กระเป๋าเงินไป1ดอกแล้ว โอ้โหมีคิวแล้วเอมาแถว3นี่ไงสวยๆไป 1,000 บาทคุณผู้ชมเคแถวแรกเคแถวแรกลูกรักเคแถวแรกปั๊บโอ้ยไม่เข้าคุณผู้ชม สุดจริงของเขาดีจริงกว่าโจรสาวอันนี้คุณผู้ชม เอาเรื่องจัด ปรับเบ็ดเลยนะเราอะปรับเบ็ดเลยนะ ลองปรับเบ็ดน้อยดูคุณผู้ชมว่ามันจะสุดไหมนะ ไป ถ้าเบ็ดน้อยสุดก็คือสุดนะวันนี้ จะได้รู้กันไปเลยว่าเบ็ดเยอะสุดเบ็ดน้อยก็ต้องสุดนะคุณผู้ชมนะลั่นมา20 บาทปั๊บ เฮ้ย ลั่นเกือบทุกเปิดเลยนะคุณผู้ชมนะลั่นเกือบทุกหมุนเลยนะ แต่ว่ามาดีจัดอะวันนี้ปั๊บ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 ยังไง ยังไง ปึ๊บปึ๊บต่อไหมต่อไหม ไปต่อคุณผู้ชมมีไว้ ลั่น ยังได้เจอยู่คุณผู้ชมที่7 บาท 50 สตางค์แล้วมีคิวต่อที่15 บาทแล้วยังไงต่อไหมต่อหรือเปล่าแถวแรกไปให้หมดคุณผู้ชม112 บาทลั่นต่ออีก60 บาทเอาดิเอาดิคนมันจะมานะน้องคนมันจะมานะน้อง สวยๆไป แล้วมีวายไปอีกคุณผู้ชมรู้เรื่อง รู้เรื่องสุดๆยังอยู่ยังลั่นอยู่คุณผู้ชม scatter จะเข้าหรือเปล่าเบียด10 บาท ยังไงปั๊บปั๊บโอ้โหไม่เข้าไม่เป็นไรแต่ลั่นมาแล้วที่537 บาทครับผม เอาเรื่องสุดๆนะวันนี้ ยังไงโอ้โหไม่มีตัวแปรคุณผู้ชม ไปต่อไม่ได้นะเมื่อกี้นะแต่วายมาสวยวายเข้าอย่างดีคุณผู้ชม สุดจริงนะ สุดจริงไม่ติงหนังนะ ปั๊บไป เป็น1 บาทไปเราสวยๆปั๊บนี่ นี่ เอ้ย ก็เอาอยู่นะก็เอาอยู่นะทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมนี่ไงล่ะ ขนาดเบ็ด1 บาทนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย ลั่นทุกเปิดเตลิดทุกไม้ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ ของจริงจัด ไปที่ bet 10 บาท50หมุนกันเลยครับผม มาจะได้รู้กันไปเลยคุณผู้ชมว่า bet น้อยก็ลั่น bet เยอะก็ลั่นนะ วันนี้เขาเอาจริงว่ะ มีไว้สวยๆไปที่ save คุณผู้ชมแล้ว สุดจัดประหลัดบอกเอเดียสองนี่ไงล่ะขออะไรได้อย่างนั้นคุณผู้ชมแล้วเป็นวายด้วยมาต่อหน่อยต่อหน่อยโอ้โหต่อไม่ได้คุณผู้ชม combo ยาวจัดนะวันนี้นะ โอ้โหเสียดายวายคุณผู้ชมแล้วไม่ลั่นเลยว่ะ ปั๊บ ยังไง โอ้โหไม่มีตัวไปต่อปึ๊บ นี่ไงล่ะแล้วเป็นวาย แล้วถุงเงินมาเพื่อนโอ้โหยังได้วายแถวได้คุณผู้ชมถุงเงินมาถุงเงินมาปั๊บไม่เข้าคุณผู้ชม เสียดายว่ะ แต่วายออกทุกหมุนเลยหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนจะออกทุกหมุนเลยนะ สุดเกินไปไหมอะ นี่ไงล่ะแถวแรกไม่ save ไปด้วยนะคุณผู้ชมลาก save ไปด้วยนี่ไงลูกรักนี่ไงลูกรักเดี๋ยวยังไงต่อ บึ๊บ combo ยาวจัดขอยาวๆขอยาวๆได้เรื่อยๆวายมาแถวแรกดิ ยังมี Q อยู่คุณผู้ชมยังได้ Q อยู่วายมาแถวแรกปึ๊บ สุดจัดลั่นมาที่302 บาทครับผมเอาเรื่องสุดๆนะคุณผู้ชมนะ ทำเป็นเล่นไป bet ที่10 บาทนะครับผม Q ลูกรัก Q สวยๆแล้ว K แถว2บับไม่เข้า ไม่เข้าเฉยเลย ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคุณผู้ชมนะยังย้ำกันเหมือนเดิมนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะคุณผู้ชมนะ ไปสวยๆขอต่อหน่อยเอมาแถว2ปั๊บ Q อ่ะเอาอ่ะ15 บาทแล้วดิ โอ้โห เออเฮ้อ เหลือจะเชื่อ ปั๊บ ปั๊บ มีเจป่ะ นี่ไงนี่ไง รอ combo เลยลูกรักรอ combo เลยลูกรักโอ้โห อุ้ยแต่วายออกอย่างดีคุณผู้ชม วายเข้าอย่างสุดอะดูดิ ของจริงป่ะ50 บาทว่ะเอาว่ะมาแล้วดิ combo เรามาแล้วดิคุณผู้ชม เฮ้ยสักดอกก็ไม่ได้แล้ววายเข้าผิดแถวไปหน่อย วายไปเข้าแถว4ดิ เรามาเข้าแถว2ดิเพื่อนแค่นั้นแหละ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะปั๊บ สวยๆ คิวมาสวยๆแล้ว โอ้โห สุดจริงวันนี้คุณผู้ชมสุดจริง ปั๊บมีวายคุณผู้ชมสวยๆแล้ว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังเอาอยู่ โอ้โหไม่เอาต่อเหรอเพื่อน ปัดเศษแล้วคุณผู้ชมนะ ปัดเศษไป น่าจะทุนหมื่นบวกมา 32,700 ก็รู้เรื่องนะคุณผู้ชมนะ ไปปัดเศษเรา สุดแล้วสุดแล้ววันนี้ก็สุดแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วคุณผู้ชม จะบวกเล็กบวกน้อยก็ถือว่าบวกนะคุณผู้ชมนะแอดแนะนำให้เลิกนะถ้าใครบวกแล้วนะไม่แนะนำให้ไปต่อนะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่ปั่นอยู่นะจ้าขอให้บวกถึงแสนถึงล้านกันเลยทีเดียวเชียวนะคุณผู้ชมนะก็ปัดเสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้เราก็บวกมา 22,700 บาทนะคุณผู้ชมนะกับทุน 10,000 บาทก็เป็น 32,700 บาทนะครับผมก็สุดเหมือนเดิมคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับปุ้ย